สวัสดีตอนเช้านะครับ มือใหม่ทำไมถึงกลัวขายไม่ได้ ทักทายกันหน่อยครับเช้าๆวันนี้นะครับก่อนที่จะไปส่งน้องบอสน้องเบสผมโค้ชเดี่ยวจากเพจโค้ชเดี่ยวสร้างบ้านให้ขายดี1ปี100 ล้านวันนี้สดใสเหมือนเดิมอย่างที่บอกครับเราจะเป็นเจ้าของโครงการที่หน้าตาดี <laughs> น้องเบสสวัสดีครับผมนี่น้องเบสก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ มือใหม่ทำไม กลัวขายไม่ได้ อันดับแรกๆเลยของการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ ลงทุนทำอะไรใหม่ๆเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรบางสิ่งบางอย่าง เรากลัวว่าที่เราลงทุนไปลงเงินไปลงแรงไปลงอะไรไปบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันจะสูญเปล่า เรากลัวความผิดพลาดความผิดหวังความล้มเหลวสิ่งที่เขาตีความต่างๆนานา <coughs> โดยเฉพาะเรื่องของการสร้างบ้านขายอันดับแรกเลยคือมือใหม่กลัวว่าจะขายไม่ได้ ทำไมถึงกลัวขายไม่ได้นั่นแสดงว่าเราเข้าใจกระบวนการขั้นตอนของการลงทุนผิด ของการที่เราเริ่มต้นนี่เราเข้าใจกระบวนการขั้นตอนยังไม่ถูกต้อง โอเคไหมครับนี่คือโอกาสในยุคปัจจุบันที่สุดยอดมากๆนะ ในยุคนี้ไม่ว่าจะเป็นมือเก่ามือใหม่เจ้าเล็กเจ้าใหญ่รายย่อยรายใหญ่อะไรก็แล้วแต่เราสามารถที่จะหาลูกค้าก่อนได้ ดึงดูดลูกค้าก่อนได้สร้างฐานแฟนก่อนได้สร้าง FC ก่อนได้ ซาวเสียงกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายก่อนได้โดยใช้เงินทุนโคตรน้อย เข้าใจไหมสวัสดีครับคุณ สิริ สิพนนท์หรือเปล่าครับพิรพัฒน์คุณพิรพัฒน์พิสิริชัยสวัสดีนะครับ กระบวนการขั้นตอนของการเริ่มต้นสร้างบ้านหนึ่งหลังก่อนที่เราจะลงทุน เสาเอกเสาโท <laughs> นะครับ อะไรล่ะก่อฉาบโครงหลังคาต่างๆกระบวนการขั้นตอนของการลงทุนเป็นหลักแสนหลักล้านในการสร้างบ้าน บอกมาโดยตลอดครับคือเราจะต้องขายก่อน นั่นแสดงว่าใครที่กลัวว่าจะขายไม่ได้กลัวว่าจะเจ๊งขาดทุนกลัวว่าเงินทุนที่เราลงไปเนี่ยมันจะสูญเปล่าเรายังไม่เข้าใจกระบวนการขั้นตอนของการ เริ่มต้น เราจะขายก่อนเราจะทำการตลาดก่อน ทำการโปรโมทประชาสัมพันธ์ก่อนโดยเฉพาะในยุคนี้สุดยอดมากๆสร้างเพจสร้างคอนเทนต์ 3D สวยๆยิงโฆษณาเด็ดๆเจ๋งๆ ถึงกลุ่มลูกค้าได้อย่างแม่นยำมากๆใช้งบประมาณหลัก10หลักร้อยบางคนหลักร้อยเองนะครับ หลักร้อยเดี๋ยวบางคนปิดจ็อบไปเลย5หลัง6หลัง หลักพันนี่ก็ถือว่าโคตรน้อยแล้วนะที่จริงอ่ะมันค่างบโฆษณาเนี่ยโอ้โหมันเป็นเปอร์เซ็นต์สูงพอสมควรนะครับ เป็นหลักถ้าธุรกิจอย่างที่เราทำอยู่เนี่ยอย่างน้อยมันจะต้องเป็นหลักหมื่นหลักแสน แต่ของเราณปัจจุบันนี้หลักร้อยก็สามารถเข้าถึงคนได้ปิดการขายได้ นั่นแสดงว่ามือใหม่ใครที่กลัวขายไม่ได้เรายังไม่เข้าใจกระบวนการขั้นตอนของการลงทุนเรายังไม่ใช่จะเอาเงินไปสร้างบ้านเลยเราจะขายก่อน หาลูกค้าก่อนทำการตลาดก่อนมีลูกค้าติดต่อสอบถามมาเราตรวจสอบศักยภาพ เราไปเปิดตัวกับสถาบันการเงินไปเปิดตัวกับแบงก์ว่าสวัสดีครับผู้การผมเป็นเจ้าของโครงการ Enjoy Home นะครับผมสร้างบ้านขายอยู่ที่อำเภอขามทะเลสอ ผมมาสอบถามข้อมูลครับเดี๋ยวผมจะส่งลูกค้ามานะครับกระบวนการขั้นตอนของการ ตรวจสอบเบื้องต้นมีอะไรบ้างครับทำไงเราถึงจะรู้ว่าลูกค้ามีศักยภาพมีความสามารถกู้ได้เท่าไหร่ยังไง มีใครที่จะสามารถดูแลมีใครที่ผู้การจะแนะนำให้มาดูแลโครงการเราได้ไหมครับดูแลผมได้ไหมครับ นี่คือขั้นตอน นะครับเราก็ทำการตลาดของเราไปโพสต์ลงไปในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ในกลุ่มซื้อขายในกลุ่มออนไลน์โดยเฉพาะในเพจของเราในเพจของเราจะต้องมีเพจมีคอนเทนต์มีรูป 3D สวยๆมีการสร้างตัวตนมีการเสนอหน้าอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ บางครั้งขนาดที่เราหลับแล้ว <laughs> คอนเทนต์ที่เราทำไปก็ยังเกิดการขายเกิดการ แบ่งปันเกิดการให้ข้อมูลดีๆกับกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายทำให้ลูกค้าเข้ามาครับ ไม่ใช่เหมือนรุ่นเดิมนะที่เราไปสร้างบ้านเสร็จแล้ว1หลัง3หลัง5หลังแล้วก็วิ่งไล่ล่าหาลูกค้าไม่ใช่ภาพอย่างนั้นนั่นแสดงว่ามือใหม่ไม่ต้องกลัวครับ มือใหม่ไม่ต้องกลัวก่อนที่จะถึงกระบวนการขั้นตอนของการสร้างบ้านหนึ่งหลังมันผ่านกระบวนการขั้นตอนของการขายมาก่อนแล้ว โอเคไหมมีลูกค้าเข้ามาแล้วในระดับหนึ่งจนเราเชื่อใจเชื่อมั่นอย่างหมดใจว่าเฮ้ยยังไงสร้างแล้วก็ขายได้ หลายๆท่านถึงขั้นที่ว่ามีการจองมาเรียบร้อยแล้วถึงสร้าง ถ้าเราเข้าใจตรงนี้แล้วคำว่ากลัวว่าจะขายไม่ได้นี่มันจะหมดไปจากหัวเราเลย โอเคนะครับขอให้ทุกๆคนเข้าใจขั้นตอนของการที่เราลงทุนเริ่มต้นสร้างบ้านขายใหม่ซะโดยทันที ใครที่กลัวขายไม่ได้นั่นแสดงว่าเราเข้าใจวิธีการขั้นตอนที่ผิดพลาด เราไม่ได้บอกว่าโอเคฉันตัดสินใจเป็นเจ้าของโครงการ ฉันจะเอาเงินทุนที่ฉันมีอยู่มาสร้างบ้านเอาเงินที่ไปเสนอโปรเจกต์ผู้ลงทุนมาสร้างบ้านเราไม่ได้บอกกระบวนการขั้นตอนนั้นเราบอกให้คุณขายก่อนทำการตลาดก่อนทำการประชาสัมพันธ์ก่อนสร้างฐานแฟนก่อนสร้างคอนเทนต์ก่อน โอเคไหมสร้างตัวตนนี่สำคัญมากๆก่อน พอถึงจุดหนึ่งปุ๊บเราจะเกิดความมั่นใจจากข้อมูลจากสื่อที่เราทำไปว่าโอ้ยโอเคยังไงมันก็ขายได้ ก็ลูกค้าทักมาเป็น 10-20 คนบ้านสองหลังมันจะขายไม่ได้ได้ยังไงจริงไหม บ้านหลังเดียวมันจะขายไม่ได้ได้ยังไงพอถึงจุดนั้นมันจะเกิดความมั่นใจคนเราเมื่อมั่นใจแล้วมันก็จะ มีความสุขเวลามีความสุขเราคุยกับลูกค้าเราสื่อสารต่างๆนานาแล้วมันก็จะออกมาดีมันก็จะปิดการขายได้อย่างสบายๆ โอเคนะดังนั้นขอให้ทำตามขั้นตอนที่ว่าเราจะไม่มีความกลัวว่าจะขายไม่ได้การลงมือทำทุกๆวันของเรามันจะมีความสุขมากๆเพราะอสังหาริมทรัพย์เข้าใจครับว่าหลายๆท่านยังคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องไกลเกินฝันไกลเกินเอื้อมลงทุนหลักแสนหลักล้านอยู่ แล้วก็เลยว่าจะกลัวว่าจะขายไม่ได้กลัวว่าจะผิดพลาดกลัวว่าจะเจ๊งกลัวว่าจะขาดทุนกลัวว่าจะมีปัญหาต่างๆนานา แต่ขอให้ทำตามขั้นตอนที่ว่า สำรวจตลาด สรุปแบบบ้านแบบไหนที่เขาขายดีในพื้นที่เรา สร้าง 3D สวยๆจ้างเขาเขียน 3D สวยๆหลักพัน 2,500 3,500 ได้มา 3-5 รูปสร้างเพจสร้างคอนเทนต์ยิงโฆษณาบ้างซื้อโฆษณาบ้างบูสต์โพสต์บ้าง หลักพันหลักร้อยไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายเข้าถึงกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายมีลูกค้าติดต่อสอบถามมาเฮ้ยนี่แหละคือกระบวนการ <coughs> ขั้นตอนที่เราจะขายก่อน เข้าใจไหมครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆไปสร้างบ้านเลยโอ้โหอย่างนั้นเครียด ถ้าเราเข้าใจขั้นตอนนี้แล้ว เราบอกว่าโอ้โหที่ฉันสร้างอยู่เนี่ยมันมีลูกค้าอยู่แล้ว โดยเฉพาะใครที่มีลูกค้าจองอยู่แล้วยิ่งสบายใจยิ่งมั่นใจ แต่ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีลูกค้าจองแต่เรามีลูกค้าติดต่อสอบถามมาเข้าถึงลูกค้าเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ชัดเจนได้มากขึ้นมากขึ้นมีคนทักสอบถามมาพอสมควรเนี่ยมันก็จะเป็นข้อมูลที่ทำให้เราได้กล้าตัดสินใจได้ง่ายขึ้น เพราะหลายๆพื้นที่บางคนเขารอดูบ้านก่อนว่าบ้านหลังแรกจะเป็นยังไงบ้านที่คุณสร้างเสร็จแล้วหน้าตาจะประมาณไหนยังไงน่าอยู่ไหม โอเคไหมครับขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเราจะลบคำว่ากลัวขายไม่ได้ เราจะลบคำว่ากลัวขายไม่ได้โดยการที่เรากลับมาทบทวนกระบวนการขั้นตอนของการเริ่มลงทุนของเราเริ่มลงมือของเรา โอเคไหมเริ่มลงมือทำของเราเนี่ย ว่าเรา ยังไม่ได้ทำอะไรบ้างเราลืมกระบวนการขั้นตอนตรงไหนไปบ้างอยู่ๆจะไปสร้างบ้านเลยมันก็กลัวขายไม่ได้สิเพราะเรายังไม่ได้ขายก่อนอย่างที่ผมบอก ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับ ขอบคุณมากครับคุณกูลแล้วเจอกันในไลฟ์ต่อไปนะครับอย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้สวัสดีครับบ๊ายบาย
บาย